สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตร ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ ชาวนามือใหม่นะครับผม วันนี้มาพบกับชาวนามือใหม่เช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา แบบการเกษตรนะครับ วันนี้ มากับประเด็นการซ่อมข้าวนะครับ ซึ่งข้างหน้าที่ทุกท่านเห็นนี้ จะเป็นแปลงเพาะกล้าถาดนะครับ ของบ่าวต้อมพันกล้านะครับ ที่ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับผม โดยชาวนามือใหม่ จะนำกล้าถาดเนี้ยไปซ่อมแปลงกขสี่เก้าแปลงที่สองของชาวนามือใหม่นะครับ ที่หว่านไปเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผม ซึ่งใช้กล้าถาด จะทำให้ข้าวโตไว แบบ ใกล้ๆกันนะครับ ด้วยอายุของกล้าถาดและก็ข้าวในแปลงนาที่เราหว่านนะครับ จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเราไปถอนต้นกล้าในแปลงนะครับ แล้วเรามาซ่อมนะครับ อาจทำให้ ได้ผลผลิตเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเรานำกล้า จำนวนใหม่นะครับ ไปซ่อมลงแปลงนะครับ เอาข้าวไปปลูกเพิ่ม เหมือนเอาข้าวไปปลูกเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็จะได้เพิ่มการที่เพิ่มผลผลิตนะครับ ถูกไหมครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมเราต้องซ่อมนะครับ ชาวนามือใหม่จะขอตอบแบบนี้ครับ แปลงนาของชาวนามือใหม่เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ค่อยเสมอนะครับ จึงทำให้เวลาเราไล่น้ำนะครับ หรือเดินน้ำอ่ะ น้ำจะออกได้ไม่ค่อยหมด จะเป็นแอ่งๆนะครับ ก็เลยเจอปัญหา ข้าวขึ้น ได้ไม่ดีนะครับ น้ำไม่เกลี้ยงกับเมล็ดข้าวก็ ฝ่อบ้างไม่งอกบ้างประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องมีการนำไปซ่อมนะครับ บางทีก็จะมีอุปสรรคเรื่องหนูเรื่องนกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของการทำไร่ทำนา จึงต้อง มีการหว่านเผื่อนะครับ หรือซ่อมนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้กับประเด็นท้องไร่ท้องนานะครับผม ซึ่งข้างหน้าเพื่อนๆนี้กำลังโหลดนะครับ ก็มีน้องๆทีมงาน ขนขึ้นระบบคอนเวเยอร์นะครับ หรือระบบสายพานกำลังไหลมา แล้วก็น้องๆเขาก็จะจัดเรียงใส่กระบะ รถนะครับ เพื่อนำไปซ่อมนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ใช้อยู่ประมาณ หกสิบถาดนะครับ ก็คือความหมาย คือเราอยากให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในผลผลิตนะครับ ไม่อยากให้ว่างนะครับ ว่างต้องขยับนะครับ หมายถึงว่าไม่อยากให้พื้นดินว่างนะครับ เพื่อผลผลิตที่ดีนะครับ คล้ายๆว่าเราไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ คือเราปลูกแล้วเนี่ยก็อีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ต้องบำรุงให้ทันประมาณนั้นนะครับ ก็ เอามาฝากไว้กับประเด็นนะครับ นี่แหละเรื่อง กล้าถาดและก็เรื่องการซ่อมข้าวนะครับ กับประเด็นท้องไร่ท้องนานะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ ให้รับชมนะครับซึ่ง วันนี้ก็วันที่สิบสองนะครับ ก็จะขนไปซ่อมสิบสองกับสิบสามน่าจะเสร็จนะครับ ซึ่ง อีกหนึ่งแปลงนะครับก็ยังไม่ได้ทำการหว่านเตรียมแปลงไว้แค่ ไถ ไถไว้นะครับ ซึ่งรอน้ำอยู่นะครับซึ่งแปลงที่ว่าไถไว้เนี่ย เป็นแปลง ที่จะลงสายพันธุ์กขหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับหรือเจ้า ขออภัยครับหรือพิษณุโลกเจ็ดสิบสองนะครับ ซึ่ง จำนวน เก้าไร่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านู้นนะครับชาวนามือใหม่ทำกขสี่เก้าเป็นหนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็อันนี้ที่จะไปซ่อมเนี่ยก็คือแปลงที่สองจำนวนสิบสองไร่นะครับ ก็ นี่นะครับก็รอรอน้ำนะครับซึ่งระบบชลประทานก็ยังไม่มานะครับ ก็ รอรอไปก่อนนะครับที่จริงอยากทำให้ติดติดกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดินเดินไปดูซะหน่อยนะครับเดินไปดูคลองชลประทานซะหน่อยนะครับอันนี้คือคลองระบบชลประทานจากเขื่อนลำปาวนะครับซึ่งก็จะไหลไปหลายๆอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอคล้องชัยอำเภอกำมะลาไสยนะครับอย่างที่นี่ก็อำเภอยางตลาดนะครับ ถ้าระบบน้ำเราดีนะครับแล้วก็ เหมาะแล้วก็ดีสำหรับการทำเกษตรนะครับอย่างทำนาก็ได้ทั้งนาปีนาปังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้กับประเด็นการทำไร่ทำนาการซ่อมข้าวแล้วก็การนำกล้าถาดไปซ่อมข้าวนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ชาวนามือใหม่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ